ครับวันนี้มาเปิดประเด็นในเรื่องของ Remote I/O นะครับ วันนี้จะ เล่นเรื่อง Remote I/O เอา concept ของฟาร์มนะครับ อย่าง ฟาร์มไก่ หรือฟาร์มหมูนะครับหน้าเล้ากับหลังเล้าเนี่ยระยะทางเกือบร้อยเมตรนะครับ สามารถที่จะเอา แอปพลิเคชันตัวนี้ไปใช้งานได้ วันนี้จะหยิบยกมาคือ ระบบสื่อสารแบบ Profibus นะครับ เราสามารถที่จะ ควบคุม หน้าจอ on off หรือรับเซ็นเซอร์ อย่างพวกอุณหภูมิ เข้ามาอ่าน นะครับ ของแต่ละเล้าแต่ละเล้า สถานี แต่ละสถานีสามารถห่างกันได้ถึงสองร้อยเมตรนะครับ อย่างหนึ่งฟาร์มเนี่ยอาจจะมีสักสิบเล้า สามารถที่จะ ต่อ ภายในฟาร์มได้ โดยที่เราใช้ ซี พี ยู เพียงตัวเดียวนะครับ ซึ่ง ระบบ การสื่อสารของ Siemens เนี่ยค่อนข้างจะเสถียรมากครับ แต่ละจุดแต่ละจุดของเราเนี่ยถ้าใช้หม้อแปลงตัวเดียวกัน อย่างหม้อแปลง power นะครับ เราก็สามารถที่จะ เดินไปแค่สาย สาย Profibus เส้นเดียวนะครับสองคอนะครับ สายสีม่วงๆเดินไปเส้นเดียว จุด power เราก็เดิน main power ไป แต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ขยาย I/O อย่างไป ควบคุมพัดลมก็ผ่านแมทผ่านอะไรก็ ตัว Remote I/O เนี่ยจะช่วยให้ให้เราสะดวกในการ เดินสายไประยะไกล ใช้ในในโรงงานอุตสาหกรรมก็เหมือนกันครับในโรงงาน ก็ได้นะครับจุด ห้อง control กับ จุดงานของแต่ละชั้นแต่ละชั้นห่างกัน เราก็สามารถ ใช้ Remote I/O ตัวนี้ได้นะครับ วันนี้จะหยิบยก Remote I/O ของ ยี่ห้อ HELMHOLZ นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ Remote I/O ผมก็ มีอยู่ในมือมีสองยี่ห้อ วาโก้กับ HELMHOLZ นะครับ วันนี้ HELMHOLZ ว่างๆอยู่ก็เลยจับมาลองลองเล่นดูครับ อันนี้ สถานี remort I/O ของเราก็ประกอบแล้วก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือกระพริบกระพริบนี่คือเรายังไม่ได้ แบบ ฮาร์ด ซี พี ยู กับ remort I/O ยังไม่ได้ configuration ให้สื่อสารกันได้ ถูกต้องนะครับ อาการอย่างนี้นะครับ สถานี remort I/O ผมเนี่ย สังเกตว่าผมผมจะเดินไปเส้นเดียวครับ เดินสาย Profibus ไปเส้นเดียว ซึ่ง สายม้วนหนึ่งผมซื้อมาสองร้อยเมตรนะครับ ตัดไปใช้ประมาณสักสิบกว่าเมตร ระยะทางก็น่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร ทีนี้ผมก็มาเสียบปลั๊กกับ คนละจุดกับที่ main main rack นะครับ นะครับสายม้วนๆอยู่เนี่ยก็คือผม ใช้ปลายสองข้างฝั่งนี้ก็ไป remort I/O ฝั่งนี้ก็มา main rack ซี พี ยู นะครับ จอ touch screen เรายังคงเป็น จอนี้จอเดียวนะครับ ที่อยู่ในมือตอนนี้ครับ ที พี หนึ่งเจ็ดเจ็ด บี นะครับ main rack เราก็จะประมาณหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตัว programming เรา ก็ พี ซี Adapter เจ้าเดิมครับ โปรแกรม หน้าจอก็ต่ออย่างนี้นะครับ เวลาโปรแกรม ใช้ Profibus หรือ เอช ดี ไอ ก็ ต่ออย่างนี้ครับ ปลายทางนี้ครับ ปลายทางจะเห็นว่าปลายทางนี้ on เอาไว้นะครับ ปลายทางของ Profibus ซึ่ง connector ของ Profibus เนี่ยจะเข้าได้สองเส้น ถ้าเราจะเข้าเส้นเดียวก็เข้าฝั่งที่มีลูกศร เข้านะครับ การเข้าสายปลายทาง เข้าแล้ว ก็ on เอาไว้ แต่ถ้ากลาง กลางสายนะครับ กลางสายเราก็ off เอาไว้นะครับ กลางสายนี่ก็ มีสองเส้นนะ เข้ากับออกครับ แต่ที่มีเข้ากับออกเนี่ย สวิตช์เราจะต้อง off เอาไว้นะครับ อันไหนที่มีสายเส้นเดียวเราถึงจะ on อย่าง ซี พี ยู อย่างเงี้ย ถ้ามีสายเข้ามาเส้นเดียว อันนี้วันนี้ต้องต้อง off ไว้เข้ามาสองเส้นครับ จอทัชสกรีนเราก็ on เอาไว้ครับ แล้วก็ Remote I/O เราก็ on เพราะว่า เป็นปลายทางนะครับ นี้ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่น ผมจะขอแนะนำการติดตั้ง จี เอส ดี ไฟล์นะครับ จะใช้ Remote I/O Third Party เนี่ย เราจะต้องลง จี เอส ดี ไฟล์ก่อนนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ HELMHOLZ นะครับ เราเปิดโปรเจกต์มา add Object Simatic ที เอ็น เอส Station เนี่ยเข้ามาปั๊บ เราก็ไปที่ฮาร์ดแวร์ ครับยังยังไม่ต้อง add อะไรนะครับ ยังไม่ต้อง ดึงดึง rack ดึงอะไรมาวางนะครับ ยี่ห้อนี้เขาให้ ใช้จอว่างๆนะ ติดตั้ง จี เอส ดี ไฟล์ นะครับ Option นะครับ install จี เอส ดี ไฟล์ นะ เราใช้ตัวนี้คลิกเข้าไป ตัวนี้ก็เลือก directory ที่เราต้องการ ดึง จี เอส ดี ไฟล์เอามาใช้ เราก็หาดาวน์โหลดในเว็บของ HELMHOLZ นะครับ หรือ third party ที่เราต้องการใช้ ของผมเก็บไว้ในเดสก์ท็อป นะครับ แล้วก็โอเค จี เอส ดี ไฟล์ก็จะขึ้นมา แล้วก็เลือกครับ แล้วก็ install แล้วก็ yes ครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ install was complete successfully ครับ ก็โอเคไป พอติดตั้ง จี เอส ดี ไฟล์เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการ ต่อเลย หรืออาจจะเข้าไปเช็คใน Profibus ดี พี ครับ ใน ส่วนของ โฟลเดอร์ I/O นะครับ ไป Addition Field Device แล้วก็เข้าไปที่ I/O HELMHOLZ เข้ามาหรือยัง ก็เข้ามาแล้วนะครับ รุ่นที่เราจะใช้ก็คือ ที พี สองสิบ ครับ Profibus ที พี ครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มการติดตั้ง ฮาร์ดแวร์เหมือนเดิมนะครับ main rack ของเราก็ Simatic ที หนึ่งร้อย นะครับ ก็ดึงมา เอา rack มาวางเหมือนเดิมครับ แต่ผมจะดึงไฟล์เก่านะครับ ดึงไฟล์เก่า ที่ผม ทำครั้งที่แล้วนะครับ คือจะแตกไฟล์เก่าเอามาใช้เลย จะไม่ไม่เริ่มต้น จะต่อยอดจากโปรเจกต์ที่แล้วเลยนะครับ แล้วผมก็ ใช้ retry เอาไฟล์เก่าที่ backup เอาไว้มาใช้งาน ก็อยู่ในเดสก์ท็อปเหมือนกัน เป็น Remote I/O Folder ผมจะหาเจอไหม ลุ้นนะครับว่าจะหาเจอไหม ครับ โอเคครับ ผมก็แตกไฟล์ แล้วก็ replace นะ ทับ ไฟล์ที่มีอยู่แล้ว ไม่ยอมไป ผมเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับ เรามาเช็คดูฮาร์ดแวร์ของเรา ครั้งที่แล้ว add เอาไว้ยังไงนะครับ ครับ ฮาร์ดแวร์ของเราก็มี ซี พี ยู แล้วก็ Analog Input นะครับ ซี พี ยู ก็มี I O Digital Input Output อยู่ อย่างละ สิบหก ครับ ทีนี้เราก็ติดตั้งฮาร์ดแวร์ต่อเลยครับ ติดตั้งฮาร์ดแวร์ต่อแล้วก็ มาที่ ที่เราเพิ่งติดตั้งไปครับ พี เอส ดี ไฟล์ที่ติดตั้งไปเราก็ดึงมา ลากมาจนมัน ขึ้นเครื่องหมายบวกนะครับ เราก็วาง แล้วก็โอเค อ่าเราก็จะได้อ่า Profibus address สาม ขึ้นมา เราไม่ พอใจ address เราก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ ของเรา address สามครับ โอเค ซี พี ยู address สอง แล้วก็จอ address หนึ่ง จอ touch screen ทีนี้ก็ติดตั้ง ไอ โอ ของให้โมดต่อ คลิกเข้าไปที่ ทับแล้ว โอเคครับ ก็ ฮาร์ดแวร์ของเราก็จะมี C D I ครับ C D I C D I ตัวไหนบ้าง เช็คดูแบบ ฮาร์ดแวร์จริงของเราครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ A D ศูนย์ ใช่ก็ ดับเบิลคลิกเลย เราไม่ได้ mark เอาไว้ มันก็ไม่ไป เราลากมา ลากมาวาง ออกมาแล้วเนี่ย โทษทีครับ อ่า โอเค Input เราเริ่มที่ address ศูนย์นะครับ เราก็ใช้ default ไป ทีนี้ก็เป็น output นะครับ output ก็ D O สี่ ยี่สิบสี่ สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ A D ศูนย์ ศูนย์ A D ศูนย์ โอเค ตรงรุ่น อ่า output เราก็เริ่มต้นที่ Q ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ แล้วทีนี้ก็ analog input C A I C A I analog input C A I analog input สิบ สองบิต สิบสองสิบโอเค สองห้าศูนย์ สี่ เอ ดี ศูนย์ หนึ่ง สองศูนย์ สี่ เอ ดี ศูนย์ หนึ่งโอเคตรงเราก็ double click เลยเพราะเรา mark กันไว้แล้ว อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเท่าหน่อยครับ สามร้อยเริ่มต้น โอเคครับ ทีนี้ก็เป็น ไปต่อ analog input สอง analog input สอง analog output แก้ไข หก สองหกศูนย์ สอง analog output สองหกศูนย์ สี่ เอ บี ศูนย์ หนึ่ง สี่ เอ เอ บี ยังไม่ตรง นี่นะ สี่ เอ บี ศูนย์ หนึ่ง โอเคตรงตรงนี้แล้ว แล้วคลิก แล้วก็เริ่มต้นที่สามร้อยเหมือนกันนะครับ โอเคจุดสุดท้ายเป็น โมดูล อาร์ ที ดี นะครับโมดูล อาร์ ที ดี ก็จะเป็น analog input อาร์ ที ดี สิบหก บิต สิบหก อาร์ ที ดี สองห้าสาม สี่ เอ ดี สี่ เอ ดี สี่ เอ ดี ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นเรื่องนี้ สองห้าสาม สี่ เอ ดี ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลคลิก เริ่มต้นที่สามศูนย์แปดนะ ต่อจากข้างบน โอเคทีนี้เราก็ save แล้วก็ compile แล้วก็ ลอง ลอง write ดูครับ ดูดู ว่าอะแดปเตอร์เราต่อสมบูรณ์ไหม ก็ write ลงไป โอเคทีนี้ถ้า ซี พี ยู ไม่มีแดงนะครับ ไม่ error เราก็แสดงว่าฮาร์ดแวร์ของเรา add เข้าไปสมบูรณ์แบบ